ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບກັບ Baotiengkham ນາກາຍເນາະ. ມື້ນີ້ Baotiengkham ມີໂອກາດເນາະ ຮ່ວມກັບທີມງານວິຖີຊົນນະບົດ ເພິ່ນມາເລາະຫຼິ້ນບ້ານເມືອງແຖວເນາະ ກໍເລີຍມີໂອກາດໄດ້ພາເພິ່ນມາເລາະມາຊົມເບິ່ງບ້ານເມືອງຫຼວງ ເມືອງນາກາຍ ແຂວງຄຳມ່ວນຂອງພวກເຮົາເນາະ. ມື້ນີ້ Baotiengkham ກໍເລີຍຈະໄດ້ເກັບເອົາພາບບັນຍາກາດວິຖີຊີວິດຂອງຄົນໃນຊົນນະບົດ ຢູ່ບ້ານເມືອງຫຼວງ ເມືອງນາກາຍ ແຂວງຄຳມ່ວນຂອງພວກເຮົາ ມາຝາກມາຕ້ອນທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານເນາະ. ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມຕິດຕາມຮັບຊົມໄປພ້ອມໆກັບ Baotiengkham ເນາະ. ດຽວຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມຂຶ້ນໄປເບິ່ງເຮືອນຂອງແມ່ເຖົ້າເນາະ ຢູ່ໃນເຮືອນເພິ່ນກຳລັງເຮັດຫຍັງເນາະ ປະມານຕອນແລງໆນີ້ເນາະ. ສຽງກອງກໍຕີດັງຕຶມຕຳຕຶມຕຳຢູ່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມຂຶ້ນໄປເບິ່ງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດອີກຕອນນີ້. ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເດີ. ໂອ້ ວ້າ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ບໍ່ນຸ່ງເຄື່ອງເວີຍ. <laughs> ນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຂຶ້ນມາເທິງເຮືອນແມ່ເຖົ້າແລ້ວນີ້ເນາະ. ໂອ້ ມີຫຼານນ້ອຍນຳນີ້. ໂອ້ ຂໍອະນຸຍາດເດີ.
นี่เนาะท่านผู้ชม มาฮอดยาวฮอดเฮือนเพิ่นแหละป้าขออนุญาตถามเด้อแม่คนอยู่บ้านเฮานี่ชนเผ่าอีสัง
ชนเผ่าญ้อ
ชนเผ่าญ้อ โอ้ป้าโตมาอยู่โดนแล้วบ่นี่
เออกระโดดแล้วแต่พ่อแต่แม่จักรู้แล้ว
จักเท่าใดเส้นคนแล้วเนาะ
เออ
โอ้
บ่กระแปงนำหน้า
ชนเผ่าญ้อโอ้งามแล้วนะนี่ <laughs> หลานบ่เอาใส่
ละดับ
โอ้หน้างามเลยเนาะ
งาม
ทุ่งไร่ทุ่งนาป้าเขียวคักแท้มางวดนี้
ตรงงามก็งามตรงบ่งามก็บ่งาม
มาสุดก่อนนั่น ยังเห็นแต่ขี้ตมอยู่
มันดำดำมันสะกดแล้ว อันนี้มันดำแล้วโดนแล้วมันงาม
ชนเผ่าญ้อปกติแหละตามเพิ่นเล่าปานฟังนี่กกเขาที่เฮานี่อยู่ทางภาคเหนือพุ่นน่ะ
เอ
ฝั่งเนื้อ
อก็เขาก็อยู่อันอุเทนก็เลยก็จะเว้าค่ะก็ญ้ออุเทนนะบ่
เนื้ออุทิน
โยธาอุเทน
เออ
ก็สิแม่นอันไปจากที่เฮานี่แหละเนาะเพิ่นก็
ญ้อก็เส้นลูกเส้นละแล้วมันบ่ฮู้ละพอแต่แม่แต่ผู้เฒ่าผู้นายที่
ลูกสาวบ่นี่
หลาน
หลาน น้องก็อยู่เฮือนนี้
แม่
ชื่อหยัง
ชื่อจ้อย
ชื่อจ้อย สาวจ้อยท่านผู้ชม <laughs> ยังอีกผู้หนึ่งพี่อยู่ทางพี่
สบายดี
สบายดี <laughs> โอ้อันนี้ลูกสาวบ่
สาว ลูกสาวล่า
โอ้บ่ได้ไปทางไหนติเรียนจบละ
เรียนฮอดได้ฮอดป.3 ออกแล้ว
เรียน <laughs> ลูกสาวเนาะเพิ่นอยู่ไกลท่านผู้ชมเอ้ยบ่ค่อยเห็นเพิ่น
นั่นแหละ
ฮู้บ่ฮู้ฮู้นะ
นั่งกันโดนห้อยออกซะ
นี่เนาะท่านผู้ชม อันนี้เป็นกระโตกช่วยเข้าเนาะของ
อ่า
คนเฮาในเมื่อก่อนพุ่นเลยเนาะสมมื้อนี้ก็ยังใช้บ่นี่
ใช้
เออเอาห้องฮะบ่
สมมื้อนี้เพิ่นก็ยังใช้เนาะ
เอาห้องเป่า
เขาก็เอา
เอาห้องเป่า
ท่านผู้ชม
ผ้าปู
จะช่วย
เอาห้องเป่าแล้วช่วยเป่าช่วยเสือเป่า
แม่นไผเป็นผู้ช่วยแต่ละมื้อ
เป็นบางมื้อบางทีก็แม่เฒ่าบางทีก็
บางทีก็น้องเนาะ
โดยบางทีก็อา
โอ้บ่ค่อยเห็นแล้วนี่เนาะท่านผู้ชมกระตุกเข้า
ตัวเอามาคนนั้นเนาะคนช่วยเข้าเนาะ
เดี๋ยวสิเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆเลยเนาะโอ้นี่เดี๋ยวนี่เพิ่นเอาไม้เจาะเนาะ เอาไม้เป็นก๊กเลยเนาะนี่
เออเป็นโจ๊กเรามาโจ๊ะไม้มันหมดละโจ๊ะ
เจ้ากะหันเอาแล
โจ๊ะเอาซิ่วเล้ ยเอา
เลื่อยเลย
เลื่อยปาดสำนี้เนาะปาดสำนี้แล้วแหละเจาะเข้าอีกนี่เนาะท่านผู้ชม
คำเลื่อย มือตะกี้เล็กเลื่อยตะ
อันนี้คือ
เลื่อยเอาหน้านี่
เครื่องใช้ของสอยในครัวเรือนเนาะในเรือนในใช้เฉพาะในเรือนครัวนี่แหละเนาะ
ในหน้านี้นะ เจาะ
ที่เพิ่นใช้ เวลาเฮานึ่งข้าวเหนียวนี่แหละเนาะนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วแล้วเพิ่นก็เอามาช่วยใส่ กระโตกตัวนี้เนาะกระโตกไม้ตัวนี้ก็หาส้มได้ยากแล้วเนาะท่านผู้ชม โอ้อ่ะขอบใจเด้อ <laughs> นักเติมนี่ อันนี้ก็สิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่ง เฮือนอื่นอีกเนาะนอกจากเฮือนเพิ่นแล้วก็ สิพาท่านผู้ชมเลาะไปเบิ่งอีกหลายๆเฮือนเนาะ ภาพบรรยากาศยามแลงนี่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ น่าค้นหาเนาะในวิถีชีวิตของชนบทนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพาบ่เต็มคำสิพาไป อันนี้เนาะท่านผู้ชมพอดีได้น้องๆเนาะเพิ่น สิพา Baotiengkham ไปเลาะบ้าน เนาะไปเบิ่งภาพบรรยากาศวิถีชีวิต ของประชาชนภายในบ้านเนาะน้องจ้อยกับน้องดำวะ น้องหยังก็
จิน
น้องจ้อยกับน้องจินเนาะสิพา Baotiengkham ไป เลาะบ้านเนาะมื้อนี้โชคดี ที่ ช่องของ Baotiengkham มีน้องสาวเนาะพา ท่านผู้ชมไปเลาะเนาะ มาในชนบทวันนี้ก็เป็นสีสันให้กับช่อง Baotiengkham หลายเติมเนาะ <laughs> เขาสิไปทางไหนนะ
เข้าไปทาง
อ๋อไป นี่ก็สิเป็นโซนทางในบ้านเนาะท่านผู้ชมซึ่งภาพ เฮือนซานของเพื่อนโอ้ยังรู้สึกว่ายังดั้งเดิม อยู่นี่เนาะท่านผู้ชมนี่ เป็นแต่ว่ามันจะพัฒนาขึ้นตึมกว่าเก่าก็คือเพิ่นมี การมุงกระเบื้องท่านผู้ชมเอ้ย มุงกระเบื้องละ เดี๋ยวเราจะ เข้าเลาะเบิ่งทางนี้เนาะ สบายดีแม่ สบายดี โอ้ ปลาอยู่จักคนนี่อยู่เฮือนเท่านี่
ผู้เดียวคนนี่บ่
ฮะ ผู้เดียวไม่เท่านี้ อ๋อเบิ่งขึ้นไปเบิ่งแน่ จักหน่อยหนึง โอ้ สบายดีแม่ตุ๊
เอ
แข็งแห้งอยู่บ่
อ ดีอยู่เจ็บไข้อยู่นะขอญาติเจ็บเบิดนี่ตุ
โอ
ย
้
อยู่ผู้เดียวฟืนไฟก็บ่มี
มาเมื่อไรล่ะ ผมไม่ไปเลย
อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวแต่แม่เท่านี้เลย ป้าขออนุญาตขอโทษน้ำหลายๆจักปีแล้ว
จักแม่ก็ลืมแล้วพอดแม่ก็เลย
จักเขาเลย
ลูกกกเจ้าฮะ ประมาณจักปีละ
ลูกกุ๊ก
ผู้เดยลูกกกฮะ
คดมูจื้อตะกี้
ฮันเด
บ่จื้อแล้วเนาะ
นี่ล่ะ ข้อยญาตะกี้ละ ยางละเลี้ยง
เออ
ตายละฟังเย็นนี้แล้วเจ้าได้มาเจ้าละจดเบิด
เออ
แล้วมูจักตะกี้แต่ ก็เลิกกะลาพุ่นน่ะ
เออเออ
เกิดมาเลย
โอ้
แต่ศัตรูแต่ก็เลิกไปแล้
อ่ะ
ฮันเดลูกกกลูกฮักนั่น
ว
เฉย
นั่งอยู่เด้
แต่ตาคนเอิกแดงตะกี้พุ่นแหละ
โอ้
เออ
ลูกจะไปเห็นแต่คนเอิกแดงตะกี้
มาจักตี
เนาะ โอ้ อยู่เดี๋ยวนี้เราอยู่ผู้เดียวแต่ว่าเฮือนลูกหลานอยู่อ้อมแอมนี่ละว่ะ ลูกหลาน
เอาท่อลูกหล่ะผู้เดียวนี่บ่นี่
ลูก มีลูกผู้เดียวนั่งอยู่นี่
เอ๊ะ
โอ
ลูกก็เห็นลูกลูก้ก็กุ้มแต่ปากลูกแม่ก็หากิน
ลูก เอาลูกเอาเมีย
เออเอา
ข้อข้าวข้อน้ำกิน
โดยเอาขอบใจได้ไหมเท่าเด้อไปก่อนให้อยู่ดีมีแห้ง
เจ้า
เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ เออ <laughs> ไปก่อนไปก่อน
พ่อกินไอ้น้องเฮ้ยเราได้กินน้องเฮ้ยเราไม่ได้กิน
โดยอ่ะ อันเนาะท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชม Baotiengkham เห็น ของดีและเนาะ โคกมองนี่ท่านผู้ชมเอ้ยอ๋อนี่โคกมองนี่ นี่เนาะอ่ะน้องสาวเข้ากัน โคกมองท่านผู้ชมเอ้ย ป้า โคกมองโคกมอง นี่ เป็นอุปกรณ์เนาะใส่ต่ำเข้าเนาะ โอ้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย ยังใส่อยู่แม่นบ่นี่ โอ้ ยังใส่อยู่ท่านผู้ชมยังใส่อยู่ อ่ะลองให้น้องๆสาธิตเบิ่งดู
แล้วเลยแต่
เนื้อเขา
ให้น้องๆสาธิตเบิ่งนี่เนาะ เออ
อยู่บ่เนาะวะ
เออขึ้นอยู่บ่ขึ้นอยู่บ่มีแฮงแฮงอยู่บ่โอ้ เหยียบตึกโอ้ นี่เนาะ โอ้จักโมงช่วงที่เฮาใส่โคกนี่ตำข้าวนี่
เป็นประมาณจังโมงที่จะตำเข้า
แต่ตอน อ๋อแล้วของเละไปแล้ว
แต่ละเทื่อ บ่ว่าตำแต่ละเทื่อกาสิเจ้าตำเนี่ยตอนแรกหรือ
ตอนแลงบ่ตอนเช้า
ตอนเช้า
ว่าตอนเช้า
ตอนเช้าเนาะ
ตอนแรกตัดตอนเช้าอยู่แนวนี้ต่ำ
แต่ตอนเช้าตอนแรง ต่ำอยู่นะ
ลาว
โอ้นี่ท่านผู้ชม
ต่ำบ่มีกำหนดเลยต่ำ
อันนี้เขาเอิ้นโคกมองแล้วว่ะเนาะบ้านเฮาเอิ้นโคกมองเนาะ โอ้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย โคกมองนี่เนาะเป็นอุปกรณ์ใช้ในการ ตำข้าวเนาะเพื่อสิได้มาแหละเนาะท่านผู้ชมก็ต้องได้ ใช้โคกมองนี่ตำแต่มันก็ผ่อนแฮงกว่าโคกมือเนาะโคกมือน่ะจะใช้แฮงหลายกว่าแต่โคกมองนี่เฮาเหยียบแล้วมันตำเพื่อมันสิแหลกเนาะก็สิช่วยเหือแฮงเฮาได้หลายเติบเนาะ
จักแล้วแต่ตาคนเลิกแดงแต่กี้พุ่น
อ่ะ อ๋อนี่เนาะ
พาเพิ่นไปทางนี้ดี
เอาขอบมุกขอบใจเด้อเออไปก่อนเลาะไปก่อนบัดนี้
ไปทางที่ไหนล่ะไปที่ไหนทางนี้
ไปน้องพาไปทางใดก็ไปมื้อนี้
ไปทางนี้ไปทางนั้น
<laughs> อ่ะเนาะท่านผู้ชมเฮาสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งอีกเนาะ สภาพบ้านเฮือนเพิ่นก็ ยังคือกับวิธี การสร้างบ้านสร้างเฮือนของคนลาวๆเฮานี่แหละเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนี่ เชื้อเพลิงที่เพิ่นใช้ก็แม่นฟืนเนาะท่านผู้ชม นี่ฟืน ที่เพิ่นเอามาดังไฟนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกจักน้อยหนึ่งสบายดี ลมนำได้อยู่เนาะ <laughs> โอ้จักโตงัวนี่ สองตัวนี่หวะ อ๋อ นี่งัวเพิ่นเนาะเพิ่นมัดไว้ตอนแลงๆแล้วมัด แล้วก็ดังไฟให้มันแม่นบ่ น้องยังเรียนอยู่หวะ
จบแล้ว
จบแล้ว อ๋อเฮ็ดอีสังอะนะ
เออ
อันนี้
เจ็บใจวะ
เพิ่นสานนะใช้หามัดให้อ้ายเบิ่งหน่อยดู แม่นอีสังกันนะเฮ็ดแนวใดฮะ เอามาให้เบิ่งดูฮะ โอ้นี่ แม่นอีสังก็ว่าเจ้าเอิ้นมันหยังก็
กระแต อัดหยังไก่
โอ้อันนั้นน่ะเป็นฝากระแตบบ่เอิ้นนะ
เลย
<laughs> กระแตบอัดหยังไก่ขึ้นมาเนาะ ขอบใจหลายๆเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเฮือนเพิ่นอีก นี่แหละเนาะบรรยากาศวิถีชีวิตอยู่ ชนบท เมืองบ้านเมืองหลวงเมืองนากายแขวงคำม่วนท่านผู้ชม เนาะท่านผู้ชม บอกถึงขับมาวันนี้มีน้องสาวพาเที่ยวเนาะ ที่ได้ไปเลาะเบิ่ง โอ้นี่เนาะไป เดี๋ยวถามเพิ่นนี่ก่อน สบายดีสบายดีป้า เฮ็ดพาได้เฮ็ดไปชังอันนี้ <laughs> โอ้นี่งัวควายเพิ่น นี่เนาะท่านผู้ชม พอดีบ่าวเตียงคำเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดกิจกรรมอีหยังเนาะในช่วงแลงๆนี้ บ่าวเตียงคำก็เลยเข้ามาเนาะงัวควายสงสัยเพิ่นอยากเกลือได้นี่ เด้ถ้าเบิ่งเด้อนี่ ถ้าเบิ่งเด้อนี่ นี่นี่ เห็นบ่นี่เลียมือนี่ เห็นบ่นี่ นี่ เพิ่นอยากเกลือแล้วนี่นะ เนาะหูเด้อหูความเด้อ นี่เนาะท่านผู้ชม บ่าวเตียงคำมาเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดพี่สัง ป้าโต เฮ็ดพี่สังก็วะ
บานประตู
บานประตู <laughs> บานประตู <laughs> พี่สังอันนี้ <laughs> เฮ็ดวงกบห้องน้ำโอ้เฮ็ดเองเลย
ห้องน้ำ
ให้หน้าเขาสำเร็จคักเนาะให้หน้าเขาเนาะ
เรียบร้อย
โอ้เข้าเขียวๆแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เขียวครับ
โอ้คักละคักละ สมื้อนี่ไปหน้านี่เฮาไปเฮ็ดหยังแน่ซั่น
ลูกหญ้า
ลกหญ้าตามมันคันนาหั่นหวะ
ตามคันหน้าตามให้
ตามให้หน้าน่ะก็ได้ลกเนาะ
ลูกแล้วมันได้ลูก
ปกติแหละเดือนใดเขาจังได้เก็บเกี่ยวซั่นอยู่บ้านเฮานี่
เดือน11
เดือน11ลาวบ่11สากล
ลาว
11ลาวก็ประมาณเดือน10สากลเนาะประมาณนั้นก็สิได้เก็บเกี่ยวก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่ติเข้าเฮานี่
ปีกุ้มปีบ่กุ้ม
ปีกายนี่เป็นอะไร <laughs> คือบ่ได้อยากอู้
พอเลย
เพิ่นกำลังเฮ็ดบานประตูเนาะก็สิให้ท่านผู้ชมเบิ่งภาพวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะในช่วงยามแลงๆนี่ซ้ำนี้เดี๋ยวบ่ได้คำสิพาท่านผู้ชมเลาะไปเบิ่งอีกเนาะในบ้านเมืองหลวงเฮานี่ก็โอ้ยังหลายบ่อนหลายที่พี่น้องชาวบ้านบ้านเมืองหลวงที่เฮากำลังเฮ็ดกิจกรรมครอบครัวเนาะท่านผู้ชมเนาะขอบใจเด้อขอบใจหลายๆขอบใจคุณน้อยๆ <laughs> หน้าตาเด้อตอนไปบ่ครอบได้เอามาครอบเนาะท่านผู้ชมสิพาท่านผู้ชมขึ้นเบิ่งพ่อเฒ่าเนาะเพิ่นอยู่คนเดียวอยู่เฮือนเพิ่นนี่เนาะแต่ว่าตาเพิ่นสิบ่เห็นหุ่งแล้วเนาะบัดนี้คำสิขึ้นไปว่าเพิ่นใช้ชีวิตแนวใดเนาะเนาะขออนุญาตลูกหลานลูกละชื่อ Tiengkham เนาะพ่อเนาะ Tiengkham อยู่บ้านอุดมสุขเมืองนากายที่เฮานี่แหละพอดีมีโอกาสได้ลงมาอยู่
สำรวจเนาะ
ลงมาสำรวจมาเลาะเบิ่งวิถีชีวิตของประชาชนเฮาเนาะ
เป็นอะไรแท้เนาะ
โอ้ขออนุญาตถามว่าอันตายพ่อที่บ่เห็นหุ่งนี่นะเหิงแล้วบ่
4 ปีปลายแล้ว
4 ปีปลายแล้วสาเหตุนี่เป็นย้อนหยังนี่พ่อขออนุญาตถาม
เป็นทำเบื้องต้นมันก็เจ็บเลือดตาแดงนะ
เป็นตาแดง
นั่นแหละเจ็บเป็นตาแดงแล้วก็กลายออกมาเป็นตาซ่อนเลย
แล้วบ่เห็นเลยบัดนี้เนาะ
เบื้องต้นเราเป็นเบื้องนี้ก่อน
เป็นเบื้องซ้ายก่อนเนาะ
นั่นแหละมาแล้วมาข้ามมาใส่เบื้องนี้มีบ่ปีโครงการแล้วก็ไปฮะขึ้นไปใส่เพื่อนบ่ ขึ้นไปอยู่หัวภูเลย
ปัวก็บ่เซาเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นว่าบ่ได้ปัว
บัดนี้ บ่ได้ปัวมีแต่ไปกวดว่ะ
ไปกวดซื้อเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าตาเจ้าละมัน
กระดัน
กระด้างแล้ว
ตากระดันตาเป็นกระดัน
ขออนุญาตถามตื่มอีกเด้อบัดนี้เฮาใช้ชีวิต แนวใดแต่ละมื้อซั่น
บ่ได้ใช้ไปสั่ง นั่งอยู่ในนี่แหละเพื่อน
นั่งอยู่ในนี้กินข้าวกินปลานี่มันไผเฮ็ด
เพิ่นน่ะบ่รู้เลย
มันไผเฮ็ดให้กิน
ลูกเมียเนี่ยลูกเขาเลยส่งข้าวส่งแกงคู่มื้อเลย แบบว่าจะคู่นะแบบว่า
แต่ละมื้อละเพิ่นนั่นลูกหลานเนาะลูกอีพ่อแหละเนาะแต่งข้าวแต่งน้ำให้กินเนาะ
นั่นไง กับเมีย
ทุกคนแหละส่งมาให้กินอยู่ส่งเมีย
เมีย อ๋อ อยู่สองผัวเมีย
ทุกคนอยู่เก้อแล้วลูกก็ส่งให้กิน
เมียได้ซะ
เข้าเลยแม่นึ่งบันกินส่งเมียมั้ง มึงเรามีกินเราก็เฮ็ดกินมึงมีก็ค่อยส่งให้กิน
เมียช่องเท่านี่บ่อยู่
โอ้ลูกขอเบิ่งเฮือนครัวเบิ่งอุเบิ่งไห้หน่อยเด้อคือว่าเห็นอุไห้โอ้คือว่าอันนั้นดีอยู่เด้อพ่อเด้อขออนุญาตเด้อ
โดย
อ๋อนี่เนาะท่านผู้ชม บ่แต่คำเห็นนะ อันนี้เป็นไห้ดินเนาะที่เพิ่น
ให้อู้บ่
อุเนาะเป็นอุนี่เนาะเพิ่นใส่น้ำเพิ่นเอาไว้ใส่น้ำเนาะท่านผู้ชม นี่เฮือนซานเพิ่น อันนี้ก็สิแม่น เฮือนครัวเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นใส่แต่งอยู่ครัวกิน เนาะท่านผู้ชม
นี่พูดไว้หลังเลย
เป็น เฮือนครัวของเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่สองเท่าท่านผู้ชมเอ้ย
เออ
เอา ลูกหลาน ไปก่อนบัดนี้เด้อให้อยู่ดีมีแฮง
จ้า โชคดี
ถึงบ่เห็นหุ่งเห็นใหญ่ก็ให้อยู่ดีมีแฮง เนาะเดี๋ยวสิเอาเงินไว้ให้ซื้อเกลือเป็นนัวจัก 10,000 ลูกหลานก็บ่มีดอกหักอยากให้เด้อ
จ้า
ให้ตามเราจะเอา นี่
อ้าว
เอา
ขอบใจให้ร่ำให้รวย
เอา โดย ปานเดียว <laughs> บ่มีพิสักอะพอได้ซื้อเปียงนัวเนาะ เอาขอบใจละลายไปก่อนบัดนี้
ร่ำรวยไป
เนาะท่านผู้ชมหลังจากที่บ่แต่งคำขึ้นไปเบิ่ง ประตูเพิ่น ตาบ่เห็นหุ่ง <laughs> เอาไปใช้เฟืองนี่
แค่คุย
โอ้ <laughs> เฟืองหน้าปีกายนี่บ่ อ๋ออยู่สิได้ควายจ้ะ
คุยอยู่เฮือน
ป้าโต <laughs> เพิ่นแบกเฟืองไปให้ควายเพิ่น มาแต่นาบุนี่ฮะ <laughs> เพิ่นมาแต่นานะเพิ่นเลยเอาเฟืองมา ส่วนใหญ่อยู่บ้านเฮานี่ใช้อันฟืนเนาะดังฟืนจนเบิดเห็นในกองตารางของพวกเฮานี่มีฟืนจนเบิดเลยไปเบิ่งเฮือนหลังนั้นเนาะล่ะพาไปนี่เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งทางนี้อีกเนาะ มื้อนี้ก็มีความรู้สึกดีมกดีใจหลายท่านผู้ชมที่ได้พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งภาพวิถีชีวิตของคนในบ้านเพิ่นบ่อยู่เฮือนบ่นี่ บ่าวเตียงคำก็ดีมกดีใจหลายๆเนาะที่ได้พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งภาพวิถีชีวิตของพี่น้องในชุมชนชนเผ่าญ้อเนาะเมื่อบ้านเมืองหลวงเมืองนากายแขวงคำม่วนของพวกเฮานี่เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเตียงคำเห็นอุปกรณ์การหาปลาของเพิ่นเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนี่เนาะท่านผู้ชมโอ้ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้ออันนี้นี่มีหยังก็เป็นหยังก่อนนี่
ตุ้ม
ตุ้มเพิ่นเอิ้นว่าตุ้มเนาะโอ้ใส่ปลานี่ท่านผู้ชมอ๋อเดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งก่อนเอาลงเบิ่งเนาะนี่อันนี้ตุ้มโอ้อันนี้ตุ้มเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะตุ้มเพิ่นเอาไปใส่ในใดนี่ล่ะ
เขาเจ้าเอาห้ำเอาแกบใส่ในนี่แล้วก็หมดส้มเขาเจ้าก็ใส่
เอาห้ามเอาแกบมดส้ม
โดย
ส่วนหลายอยู่บ้านเฮาเพิ่นใส่อยู่แถวใดวะ
แถวน้ำเป็นห้วยเป
แถวห้วย็
นแม่น้ำอิหยัง
อันนี้เป็นอุปกรณ์หาปลานี่ท่านผู้ชมเพิ่นเอิ้นว่าตุ้มนี่เนาะอันนี้แม่นทางเข้าของปลานี่เนาะโอ้มันมีงาอยู่ทางในพี่ <laughs> โอ้ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะที่เพิ่นใช้ขอบใจน้องสาวเพิ่นที่ช่วยบ่าวเตียงคำนำเสนอเนาะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมขึ้นเบิ่งภาพวิถีชีวิตของเพิ่นสิถามเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีสังในเนาะในช่วงแล้วไร่แล้วนานี่เพื่อนเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นอยู่ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่าเด้ออยู่จะคนอันนี้อยู่เฮือนใช้เจ้าเฮือนค่ะอยู่ข้างในแม่เฒ่าแล้วมาลิ้นซื่อๆวะบ่สบายโอ้เป็นปีเตอร์ท่านผู้ชมสิถามอีพ่อเพิ่นเนาะว่าข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นปีกายนี่เป็นอะไรกุ้มปีนี้อยู่บ่
ผมอยู่ทำได้20
กุ้มอยู่เนาะ
30นี่แหละครับมันกุ้มมันคนน้อยนะเล่นซากูกินช่องเปาเอาสามเปา
เออ
ปีนี้เขา
หน้าปีอ่ะตัวนี้
หน้าปีบ้านเดียว
เฮ็ดแต่ได้แต่หน้าปีเนาะมันหน้าโคกเด้
หน้าโคกได้แต่หน้าปีก็ดูดน้ำตลอดได้นะก็คู่เฮ้อได้นะ
<laughs> ได้จ้างวะเฮ็ดนาแต่ละปีนี่
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างเนาะ
ปีนี้ก็ลูกค่อยเอ็นน้ำลูกค่อยบ่หาก็ได้
ป้าตุเบิ่งอุปกรณ์หาปลาเพิ่นหลายขนาดเดี๋ยวสิให้อีพ่อพาไปแนะนำเนาะว่ามีอีสังในอุปกรณ์หาอยู่หากินเจ้านี่คือว่าเห็นคักแท้เนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อยไป
มัน
ไป
มาละ
เออไปไปไป
ยังอยู่พุ่นกันยังล่างนึงอีกอยู่พุ่น
อุ้ยเหยียบไปเลย
หน้าพุ่น เยอะไปเลย
โอ้นี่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 ท่านผู้ชม
ลายเลย ชื่อได้
อันนี้นี่แม่นหยังตัวนี้
มอง แต่
ตัวนี้มองตัวนี้เนาะตัวนี้เด้
มอง ตุ้ม
โอ้ตุ้มนี่ท่านผู้ชม
ชื่อปลาข้าวได้เด้
โอ้เอาใส่ปลาขาวเอาตั้งลงก็ได้นะ
ข้าวปลาซิวได้
โอ้อันนี้
คลองนึงซื้อสามลังเพิ่มเจ้าซื้อ
เพิ่นเอิ้นว่า เอาลงเบิ่งเด้อ
ลงเบิ่ง
โอ้อันนี้นี่ตุ้มนี่ท่านผู้ชมเว้ย นี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ตุ้ม ใส่ปลาก็ยังใส่อยู่เนาะนี่เนาะ
ใช้อยู่แล้ววานชื่นนี่ก็ซื้อก็ได้คลองนึงได้บ่คลองนึง
อ๋อโอ้ได้บ่ เออนี่เนาะ <laughs> เพิ่นยังใส่อยู่ได้นี่ได้นี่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 
โอ้ซื้ออยู่แหละ
ตุ้มน้อยตัวนี้
ซื้อเมื่อวานเมื่อคืน
เออ
มื้อนี้เฮาบ่ได้ชอกเหยื่อ้ซื้อ
โอ โอ้นี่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 อันนี้นี่
คลอง
ข้องอันนี้เนาะ
คลอง
นี่ ข้องอันนี้ถือว่าตอนนี้แหละบัดเวลาเฮายามแล้วเฮาใส่ข้องนี่เนาะ
ใช่ตัวนั้นล่ะ
<laughs> อ๋อ
ใช่ตัวนั้นล่ะเฮาอยาก
เนาะ อุปกรณ์เพิ่นหลายเลยนี่เนาะท่านผู้ชมเป็นภูมิปัญญาที่ อันเพิ่นเฮ็ดเอง เนาะไปใส่หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะที่ว่ายังเห็นอยู่ ในขอบเขตบริเวณ บ้านนี่เนาะ นี่โอ้เด้ Baotiengkham เห็นอันนั้นอีกเอามาเบิ่งเนาะพ่อฮะ
หน้าเด้
มันยังอันนี้
หน้า
หน้าเออเอามาเลยนะ โอ
หน้านั่นก็หากิน้คือเดียว
อันนี้ก็อุปกรณ์หากินคือกันนี่เนาะท่านผู้ชมนี่อ๋อเฮ็ดเองอีกอันนี้ก็เนาะ
อ๋อเฮ็ดเอง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ท่านผู้ชม
หากิน
ตัว
นกหนูก็หอกแต่แล้ว
ยิงนกยิงนกยิงหนูนี่เนาะหน้า อันนี้เขาเอิ้นว่าหน้าบีบแม่นบ่
บ่แล้ว
หน้าหยังตัวนี้
หน้าเป็กได้อันนี้
หน้าเป็ก
ยิงมันเป็กเลยนี่
หน้าเป็กเนาะเขาเอิ้นเนาะ
หน้าเป็ก
สาธิตให้ลูกเบิ่งดูเฮ็ดอะไร
ขึ้นพี่แล้วขึ้นพี่แล้วห้างนี่
โอ
คุณได้บังลูกมา
้
บังมา
อ๋อโอ้เดี๋ยวเนาะเอามาบังกระบังมัน
คือเดียวกับอยู่น้ำหนักเลยนะมันมีบังที่
เอ อ
อันนี้ก็ได้ลูกมัน
มีลูกมันอีกนี่เนาะท่านผู้ชม
ห้างโฮบพี่แหละ
ก็เป็นวิถีชีวิตที่ เรียบง่าย แล้วก็ยังมีความสงบมี ความเรียบง่ายเนาะตามวิถีชนเผ่าญ้อ บ้านเมืองหลวง
จ้ะ
เมืองนากายแขวงคำม่วนของพวกเราเนาะ ขอบใจหลายๆเดี๋ยวพาท่านผู้ชม
ขอบใจ
ไปเลาะเบิ่งภาพวิถีชีวิตเฮือนใหม่อีกเนาะ
ทุกคน นั่นละ
ไปก่อนเด้อบัดนี้
จ้าจ้า
เมีย